เอาละครับถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับการคัดเลือกสี่คนสุดท้าย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ mentor ลูกเกดครับ
ตอนนี้เครียดเหมือนเราไม่สามารถชี้ชะตาชีวิตตัวเองได้คือแบบคนอื่นที่คอยมาชี้ชะตาชีวิตเราอะ
ตอนนี้พี่ต้องเลือกหนึ่งคน แต่พี่มั่นใจว่า ในสี่คนสุดท้ายเนี่ยพี่ต้องเจอทั้งสองคนอยู่ในนั้น คนที่พี่เกดจะเลือก ให้เข้า เป็นสี่คนสุดท้ายสบีนาค่ะ
ตอนที่พี่เกดเรียกชื่อหนูหนูดีใจมากๆค่ะต้องขอบคุณพี่เกดมากๆเพราะว่าจุดประสงค์ที่หนูมาที่นี่หนูก็อยากที่จะเป็น The Face Thailand คนแรกค่ะ
มาต่อกันที่ mentor หญิงครับ
วันนี้พี่ต้องขออนุญาต เลือกเพียงแค่คนเดียว สำหรับคนที่ได้โอกาสจากพี่ไปในวันนี้พี่ถือว่ามันเป็นก้าวแรกของหนูและอยากให้หนูรักษามันไว้ให้ดีพิสูจน์ตัวเองให้พี่เห็น นะคะ ว่าหนูจะเป็นนักแสดงที่ดีได้ว่าหนูจะเป็นศิลปินที่ดีได้ พี่หญิงขอมอบโอกาสนี้
เอาจริงๆมันก็มาไกลกันแล้วนะทุกคนอะอืมมาไกลมากแล้วถ้าออกสามคนก็โอเค
พี่หญิงขอมอบโอกาสนี้ ให้ทรายค่ะ
หนูว่าความตั้งใจกับความพยายามมันน่าจะมากพอสำหรับการที่ยืนอยู่วงการนี้ทุกคนมาที่นี่ ต่อให้บอกว่าไม่อยากได้ ไม่อยากเป็นไม่อยากไปต่อแต่หนูเชื่อว่าในใจลึกๆของทุกคนก็ไม่มีใครอยากแพ้
ตอนนี้มาถึงเวลาของ mentor พลอยครับ
ทำใจลำบากค่ะเพราะว่า มาถึงตอนนี้แล้วแบบเป็นเกมที่กดดันทำให้ เราต้องแบบตัดสินคนใดคนหนึ่งออก ไม่เลือกได้ไหมอ่ะเขาที่แล้วพี่เกดยังไม่เลือกเลย ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ พี่ไม่เคย มองทั้งสองคนแบบ ผิด พี่อยากเลือกทั้งสองคน ถ้าพี่ชนะ เพราะพี่ก็ อยากให้รอบ final มันเป็นอะไรที่แข็งแรงที่สุด เพนนีค่ะ
ดีใจจะแบบไม่ได้ยินว่าพี่พลอยพูดอะไรอะยืนอยู่แล้วแบบพี่จะเลือกเพนีค่ะ
คนสุดท้ายจะถูกเลือกเอาด้วยผู้ที่ทำแคมเปญได้ดีที่สุด เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับว่าผู้ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดเป็นใคร
ค่ะ สวัสดี mentor ทั้ง สาม ท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกท่านนะคะสำหรับการตัดสินในวันนี้สำหรับจุ๋มนะคะ ก็เป็นการตัดสินที่ยากมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ยังไงก็ตามการแข่งขันก็ต้องมีผู้ชนะนะคะสำหรับวันนี้จุ๋มซึ่งเป็นตัวแทนของ Maybelline New York นะคะจะตัดสินโดยดูจากภาพองค์ประกอบรวมทั้งหมดนะคะ ซึ่งผู้ชนะในที่นี้ก็คือ
ตอนนี้คิดอะไรไม่ออกคิดอยากชนะอย่างเดียวเลยอะคิดอย่างเดียวอยากชนะมากอยากชนะมากจะได้เลือกทั้งสองคน
มองเมย์ตลอดหวังว่าเมย์ต้องหนึ่งในสี่ด้วยพี่มั่นใจมากเลยนะ
ยังมั่นใจว่าทีมหญิงมี The Face สองคน หญิงมั่นใจว่าเขาไม่ได้มองแค่ความสวยแน่นอน
น้องมิลาค่ะ
ผู้ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดคือน้องมิลาครับ เพราะฉะนั้น mentor หญิงมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ สี่ ที่จะเข้าสู่ The Face Thailand
ไป สู้ต่อมิลา
งงอีกชีวิตจะแข่งมากี่อาทิตย์แล้วไม่เคยชนะอะไรกับเขาเลยเลย
ดีใจจังเลยอะที่วีคนี้เป็นทีมหญิงสองคนแล้วก็เป็นโจทย์การแสดงอะมันใช่เลยอะ happy
เหมือนแบบหนูกลับมาจากเมืองนอกเลยอะค่ะแต่ละคนโผล่เข้ากอดแบบ
ยินดีด้วยนะมิลา
สำหรับหนูอะ หนูจะไม่คิดว่าสี่คนสุดท้ายที่เดิน final มันคือการแข่งขันนะหนูไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่ว่าสำหรับหนูคือมันคือโชว์ที่พวกเราต้องทำให้มันดีที่สุดแล้วก็โดนสบประมาทโดนคนว่าไอ้นี่เดินไม่สวยนี่เดินติดนางงามนู่นนี่นั่น ครั้งเนี้ยจะทำให้ดีที่สุด